บัดนี้ นายศักดานอนฝันพอ มันดาร้องแจกข้าวทรงแม่ใหญ่ โอ้ยน้อแม่ในมือนี้ ใจประสงค์อยากกินข้าวและน้ำย้ำเท้าได้แต่งทาน ดวงวิญญาณแม่ลอยลอง มายามน้อฮอดบ้าน ซอง แม่มาบอกแม่มากล่าวแม่ตามมาฮอดบ้าน ตามมาเอามาทวงเบาว่าส่วนบุญเนาะแม่เนาะ แม่เอ้ยแม่นะปากคนนั้นเหลือ ตอบสนองดอกคมปา หมอสักดานอนหลับไปปัญญนา มารดามาเยี่ยม ซอง แม่ยายเอ้ยน้ำตาลินไหลน้องทั้งกองโอรอกฟองอ่องมาขอร้องดอกส่วนบุญ แม่ตายไปตั้งแต่พุ่นละบ่ได้อยู่กินหยังพนาแม่ใหญ่น้ำตาพังไหลน้องไหลน้องได้นั่งมองแต่เศร้า มาโลดตัวภาวะขึ้น เป็นงองงองมึนมึน เป็นสะเอินใจกะสั่นดอกแม่ แม่เอ้ยแม่เจ้าบ่ทันไปสวรรค์ บ่ทันไปฮอดสันฟาม มาเข้าฝันลูกเต้าแนมดูนาคิดสะอ่อนพ่อมาบอกมาเดือดร้อนเสื้อผ้าพรบ่มีถือหนอแม่น้อ ดูจังคือกายมองบ่พองใส่ดอกคือเกีย แม่เดียว คือปันมอง แม่คอยเป็นจังใดน้องมาคือลางความจอย แต่แม่ โอ้ยน้าแม่คิดเห็นคำน้องผู้น้อยส่วนทำสร้างดอกแต่งบุญ แม่ตายไปตั้งแต่พุ่นบ่ได้ทรงกุศลหา นายสักดาเป็นคนเลว ลายปากคนของบุญเจ้า เกศขึ้นมามีแต่เศร้า บ่หวันเท่าน้องน้อหนักน่วงอีแม่เอ้ ดวงวิญญาณของแม่จนได้นำมาทวง เอาส่วนบุญนำลูกเต้าอาหารเขาบ่ส่งหา นายสักดาแทบจะเป็นพวงบา โอ้ยบ่ขาคุณมันดาดอกแม่ ภรรยาของโอ้ลูกเมียก็ตายจ่อย จังเป็นกรรมเป็นคอย ปล่อยไผ มาสิ้น คาง โอ้ยจักดาเอ้ยตัวเกียบยำคุณมันดา โอ้เพิ่นสงเทพปานละเอาได้เข้าใจ โอ้ย แม่เอ้ยโลกนี้เพิ่งสำนึกได้ที่ใส่สวงนอเว้นกรรมดอกแม่น้อง โลกที่ทำบุญหาส่งกุศลไปด้วย สิ้นในเส้นสิ้นสักดา สิ้นสัตตาในมันสวย หัวใจกวยน้อ ปานนิ้วนุ่นไปใหญ่เอ้ย ไปเกิดหวดแม่ ไปให้แล้วเด้อคือบ่ให้น้ำก่อยจากคนนี่ เมื่อเหลือตนก่อยบ่ให้ได้จาง <laughs> แม่ครัวจ้า คันบ่ให้หลายก็ให้น้ำสักดาผู้ละเศร้าละเศร้าแน่ ให้ละที่ ยังสะอื่นแม่นบ่ โอ้ยน้าแม่หัวใจเบาน้อ ปาดเอวนุ่น โลกที่ตั้งกองโอนสนองคนอีแม่เจ้า นิมนต์พระมาแสดง อามโปรดญาติโยมไม่เปิ้นเบาจาเรื่องพระคุณ วิญญาณของแม่ก็จะได้เรียดบุญลูกสิแต่งบุญหา ตอบสนองคุณมารดา แม่พระพรหมผู้สงคา เกิดขึ้นมา สงสารหา มารดาตนผู้ไก่นางใหญ่ แม่เอ้ยแม่ลูกหลงจิตผิดทางว่าภายในคนละนาอย่าถือลอยดอกโกทัน คุณของแม่นอว่านั้นลูกได้หำต้องตรึกกตัญญูกตเวทิตาลูกที่ทำสนองตัว ให้แม่งอขึ้นกำ สวรรค์ทองบนฟ้าหลวง แม่เอ๋ยแม่ทรัพย์สมบัติโลกทั้งปวงก็พอมีกันโยบาง ลูกที่สร้างดอกแตงคำ เกตเน เกตเน เกตคำน้องโอ้น้อย อยากพ้องหัวโคสังกาเดน สักดาเอ้ยเมื่อมาสัวคือหมา บักคาเอ้ยอดมึงโง่ อวดว่าโตปัญญากาม คุณมาดาบ่ต้อง เป็นไดนอนอเวนเป็นไดนอนอกำจังได้น้ำจองหนาวกันตำบิ่งดอกไหลทัน โลกโพยังโยน้ำมัน กะบ้าบินจองห่วงแม่ใหญ่เอ้ย หาเงินทองสินทรัพย์ นับว่าแสนเป็นแสนแสนพองโศบยากินมา เมาโซลาพองติดเล่น การพานั้น พองเข่าบอน ยามพอบอกพอสอนมีแต่เขานั้นสิขาดเลยสิบ้าปวดสมอง นายสักดาได้ แต่ อ่อน ไปห่วงกักคักจะถอยแม่เอ้ย วัชบาในแม่ก็กระสั่งคือกันนั่นละ บ่รู้จักคุณแพ้คุณหมอ ตัวอ่านคุณพ่อคุณแม่ตัวบักสักดานั่นเนาะ บ่มีดอกมิตรภาพกันบนท่านไปทางพุ่นละ โอ้ยน้าแม่ในแม่นี่แม่ โลกพอยังในสักดา บอกสอนบ่มีได้ พอไปมาได้แต่ ตาหนูขอ อันจลอม แม่เอ้ยแม่ ตัวลงปล่อยข้าลมจมละเมอดอกทั้งเบา ยามลูกสายนกกินเหล้า เมามา แล้วบาบิน น้ำตานองไหลเล่นคิดเห็นคำเบแม่เบาของเท่าแม่ก่อนตายนะ โอ้ยแม่เอ้ยลูกนี่ทำบาปให้บ่ฮู้ค่าคุณมารดาม กตัญญูกตเวทิตา ลายลืมพระคุณแก้ว เดี๋ยวนี้เห็นพระคุณแล้ว เมื่อสู่แนวเกี้ยงไม่เล่นหรอกเมีย โลกสิอยู่ในของศีลปฏิบัติให้ถูกต้องตามของเขาเก้าขนาน แม่ใหญ่เอ้ยเมื่อนี้นายศักดา สิเตรียมของขึ้นโซบาน เขตทินเคยอาศัยเบิ่งกะนาง ขับรถไปหาแพงสีผู้น้องสาวอยู่ทางบ้าน ป่านนี้น้อบัวใบหวาน คงสิทองละมันจิตน้ำเจ้าผู้เป็นแม่ ลาเอ้ยในเมนี่หมอศักดาสิกลับเมื่อไปทำบุญเพื่อแผ่ หาหมู่ญาติพี่น้อง ของข่อยผู้ที่ตาย ขับรถเก๋งเคลื่อนย้ายเข้าสู่ภูมิสถานใจบ่หวานพอเด็ดเกียดเห็นพระคุณแก้ว ว่ามาถึงเงินแล้ว เห็นศาลบ้านเอ้ยอยู่ เอิ้นแพงสีน้องผู้ห่วง ลาคำเอ้ยเอิ้นแพงสีมารับของมองเบิ่งน้องทรงโศกเศร้า ละเอาเก้ากะใจ แพงสีเอ้ยเดี๋ยวนี้อายคิดได้สิทำตอบสนองควรไปสิพาทำบุญแจกเขาหายโพดตาย โพพระคนสูงลำเนี่ยเตสิพาทำสร้าง กองกุศลน้องไอเอแม่ โอเทสาเพื่อแผ่ เปตาเพีย ให้พี่น้อง ให้แม่เจ้าพอตายแล้ว เนี่ย ได้อยู่กิน นั่นละนา ลา นางเอ้ย โอ้ย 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 น้อย น้อย